วันนี้จะพาไปวัดชมพูเวกจังหวัดนนทบุรี ไปกราบไหว้พระแม่ธรณีบีบมวยผม และนี่ก็เป็นเจดีย์ทรงมอญสีขาว แล้วก็พบกับคุณลุงคนหนึ่ง ซึ่งแกเป็นผู้ดูแลวัดรุ่นที่สี่แล้ว และที่นี่ก็เป็นบรรพบุรุษของแก แกก็เล่าเรื่องราวที่เกี่ยวกับวัดให้ฟัง ลุงแกบอกว่าเรื่องมันยาวมากเล่าวันเดียวก็ไม่หมด ซึ่งสถานที่ที่เรายืนอยู่ใต้ผืนดินนี้ในสมัยก่อนมีคนตายเป็นจำนวนมาก ภายในอุโบสถมีภาพจิตรกรรมฝาผนังงดงาม ฝีมือสกุลช่างนนทบุรี สมัยอยุธยาตอนกลาง เป็นจิตรกรรมสีฝุ่นผสมกาวที่สวยงามและอ่อนช้อย ถูกจารึกเรื่องราวมากมายไว้ที่ฝาผนัง มีภาพพระแม่ธรณีบีบมวยผม หลังจากนั้นก็เดินเข้าไปในสถานที่ต่อไป ซึ่งเป็นสถานที่ที่อยู่ใต้เจดีย์ จากนั้นก็ไปกราบขอพรกับท่านพ่อปู่ชม พ่อท่านชื่อศรี แม่ท่านชื่อแม่เมือยเมือง ภรรยาท่านชื่อภู และมีลูกสาวหนึ่งคนชื่อวิ และมีลูกชายหนึ่งคนชื่อเวก ได้เดินทางกันมาเป็นคณะมอญรุ่นแรก และคณะของท่านได้สร้างวัดไว้หลายวัดด้วยกัน แต่ละวัดถึงกาลเวลาก็สูญไปหมดแล้ว เหลือแต่วัดชมพูเวก หลังจากไหว้ท่านพ่อปู่ชมเสร็จ จากนั้นก็เข้าไปที่มณฑปไปกราบไหว้รอยพระพุทธบาท หากใครมีโอกาสก็อยากให้ลองมาที่วัดนี้ดูนะครับ ถ้ามาเจอลุงคนที่ดูแลวัดรุ่นที่สี่ก็ลองมาถามเรื่องราวในอดีตที่เกิดขึ้นกับสถานที่แห่งนี้ได้เลยนะครับ